สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาชวนคุยกันเรื่องของแป้งนะคะ วันนี้พิมพ์มาพร้อมกับกระปุกแป้งนะเยอะแยะเลยค่ะ ทางด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะคะ แต่ว่าหลายคนอาจจะงงว่าทำไมมาพร้อมกระปุกนะคะทำไมไม่มาเป็นถุงแบบนี้ เวลาเราซื้อแป้งนะคะ เขาจะมาเป็นถุงแบบนี้ค่ะ แต่เวลาที่เราแกะใช้แล้วทีนี้ใช้ไม่หมดนะคะ เราควรเก็บแป้งยังไงนะคะ ให้ย้อนไปดูคลิปเก่าของพิมพ์นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะ พิมพ์สอนเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ในคลิปก่อนๆนะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ มาจากคำถามในคอมเมนต์ที่ถามว่าเวลาเราไปซื้อแป้งนะคะ มันมีหลายยี่ห้อมากๆเลย ทีนี้ในสูตรบอกว่าใช้แป้งนี้ แต่พอเราไปซื้อจริงๆที่ร้านเนี่ยมันไม่มียี่ห้อนั้นนะคะ เราจะใช้ยี่ห้ออะไรแทนได้บ้าง แล้วก็แป้งแต่ละอย่างนะคะ ต่างกันยังไงนะคะ ถ้าไม่มีแป้งนี้ใช้แป้งนี้แทนได้ไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ วัตถุดิบหลักนะคะในการทำขนมของเรานะคะ หนีไม่พ้นเลยก็คือแป้งนะคะ ทีนี้แป้งที่เราจะใช้ทำเบเกอรี่เนี่ยก็คือแป้งสาลีค่ะ เพราะว่าในแป้งสาลีเนี่ยจะมีกลูเตนนะคะ และเจ้ากลูเตนเนี่ยก็คือโปรตีนที่จะมีความเหนียวยืดหยุ่นนะคะ และคุณสมบัติตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดโครงสร้างของเบเกอรี่นั่นเอง ทีนี้นะคะ เวลาที่เราไปซื้อเนี่ยก็จะมีหลายยี่ห้อมากๆเลย และชื่อของยี่ห้อแป้งเนี่ยทำให้เรางงมากๆเลยนะคะ อย่างเช่น กบ จิงโจ้ ยานอวกาศ กำแพงเมืองจีน พัดโบก บัวแดง ว่าว เห็นไหมคะว่าชื่อเนี่ยมันแบบหลากหลายมากๆนะคะ รวมทั้งแบบเป็นชื่อสัตว์สิ่งของอะไรเยอะแยะมากเลย ทีนี้ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงว่า แป้งต่างๆเนี่ยเขาต่างกันยังไง โดยที่เราจะมาแยกประเภทของแป้งจากปริมาณกลูเตน ปริมาณโปรตีนที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะคะ อันดับแรกที่พิมจะพูดถึงเลยนะคะ ก็คือแป้งเค้กค่ะ เราจะเริ่มจากแป้งที่มีปริมาณกลูเตนน้อยก่อนนะคะ โดยที่เราจะแยกประเภทแล้วก็คุณภาพของแป้งให้ดูกัน อันดับแรกเลยที่พิมพูดถึงนะคะ ก็คือแป้งเค้กค่ะ นี่นะคะ พี่มีให้ดูสองกระปุกนะคะ แป้งเค้กเนี่ยจะเป็นแป้งที่มีปริมาณกลูเตนน้อยนะคะ น้อยพอๆกันกับแป้งสาลีชนิดพิเศษเลย แต่เดี๋ยวเราจะพูดถึงแป้งสาลีชนิดพิเศษกันหลังจากนี้นะคะ แป้งเค้กเนี่ยจะมีความละเอียด แล้วก็มีความนุ่มเบานะคะ เป็นแป้งสาลีชนิดเบา ทีนี้แป้งเค้กเนี่ย เราใช้ทำขนมอะไร อย่างที่บอกค่ะ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าใช้ทำขนมเค้ก ก็จะทำพวกเค้กชิฟฟ่อน เค้กสปันนะคะ ทีนี้เราไม่มีแป้งเค้ก เราใช้แป้งอื่นแทนได้ไหม ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะทำได้ค่ะ แต่ว่าเนื้อขนมที่ได้นะคะ เขาจะไม่ได้มีความนุ่มฟูเท่ากับที่เราใช้แป้งเค้กทำนะคะ ทีนี้อะไรที่ทำให้แป้งเค้กขึ้นฟู ก็จะมีผงฟูหรือก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเบกกิ้งโซดานะคะ ทีนี้ผงฟูหรือเบกกิ้งโซดาตรงนี้ ถ้าใครยังไม่มีความเข้าใจนะคะ ว่ามันทำให้ขนมขึ้นฟูได้ยังไง ให้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะคะ พิมพ์เคยพูดถึงเรื่องผงฟูกับเบกกิ้งโซดาไว้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะ ลองคลิกไปดูได้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าไปที่ร้านค้า สมมุติว่าในสูตรบอกว่าใส่แป้งพัดโบก หรือว่าในสูตรบอกว่าใส่แป้งริบบิ้น ถ้าไปดูที่ร้านค้าไม่มียี่ห้อตรงนี้นะคะ ตามสูตรบอก เราใช้ยี่ห้ออะไรแทนได้บ้างนะคะ ยี่ห้อของแป้งเค้กก็จะมีนี่ค่ะ พัดโบกนะคะ ริบบิ้นนะคะ เขาก็จะเป็นรูปพัดนะคะ แล้วก็เขียนไว้นะว่าเป็นริบบิ้นนะคะ มียี่ห้ออื่นอีกไหมมีค่ะ นอกจากพัดโบกแล้วก็ริบบิ้นก็จะมีมงกุฎม่วง กิเลนแดง กุหลาบนะคะ จิงโจ้นะคะ ชื่อพวกนี้นะคะ ฟังดูแปลกๆนะคะ แต่ชื่อพวกนี้คือยี่ห้อของแป้งเค้กหมดเลยนะคะ เลือกซื้อได้ตามร้านค้าในท้องถิ่นนะคะว่าเขามียี่ห้ออะไรก็สามารถมาใช้แทนกันได้ค่ะ อันดับต่อมานะคะที่เราจะพูดถึงกันก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ยเขาเกิดจากแป้งสาลีชนิดเบากับแป้งสาลีชนิดหนักผสมรวมกัน ทีนี้พอผสมรวมกันแล้วเนี่ยเราก็จำง่ายๆเลยค่ะ เขาจะอยู่ตรงกลางนะคะ ก็คือเขามีปริมาณกลูเตนอยู่ในระดับปานกลาง เพราะว่าเขาเกิดจากเบากับหนักผสมกันนะคะ อย่างแป้งเค้กอันนี้เบาใช่ไหมคะ เขาก็จะมีปริมาณกลูเตนน้อย ต่อมาถัดมาก็คืออันนี้ก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ เขาก็จะอยู่ระดับกลางๆค่ะ ทีนี้แป้งสาลีอเนกประสงค์ตรงนี้นะคะ ตามชื่อเขาเลยนะคะว่าอเนกประสงค์ก็คือเราสามารถใช้แป้งสาลีอันนี้แทนแป้งอื่นๆได้ แต่แน่นอนค่ะว่าเนื้อสัมผัสของขนมจะต่างกันออกไปนะคะ แต่มันก็เป็นเหมือนแบบว่าอเนกประสงค์อะเนาะเราก็หยิบใช้ได้ง่ายอย่างนั้นละกันค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ตรงนี้ชื่อบอกอยู่แล้วว่าอเนกประสงค์ส่วนใหญ่นะคะ เราก็จะเอามาทำพวกบราวนี่พายทาร์ตนะคะ แล้วก็พวกแบบคุกกี้ต่างๆนะคะ ก็มักจะใช้แป้งอันนี้ แต่ว่ามันก็จะมีเค้กอย่างฟรุตเค้กนะคะ ที่เขาจะมีชิ้นเนื้อผลไม้ ก็ใช้แป้งอันนี้ได้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราเอาแป้งเค้กไปทำฟรุตเค้กเนี่ย แป้งเขาเบา เขาไม่สามารถจะรับน้ำหนักชิ้นเนื้อผลไม้ได้นะคะ ทีนี้สิ่งที่ทำให้แป้งสาลีอเนกประสงค์ขึ้นฟูก็คือผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาเหมือนกันกับแป้งเค้กเลยค่ะ เวลาเราไปซื้อมันก็จะมีหลายยี่ห้อเหมือนกันค่ะ เวลาเราไปซื้อนะคะก็มันจะมียี่ห้อที่แบบ มีขายแทบทุกที่นะคะ ก็คือยี่ห้อนี้นะคะ ก็คือแป้งว่าวนะคะ เขาก็จะเป็นรูปว่าวแบบนี้เลย แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ก็จะมีหลายยี่ห้อนะคะ เช่น ตากบ หัวกว้าง ต้นสนนะคะ เชอรี่ฟ้า อันนี้ก็เป็นยี่ห้อของแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ถ้าในสูตรบอกว่าใช้แป้งสาลีตาว่าว แต่เวลาเราไปซื้อที่ร้านนะคะ ไม่มียี่ห้อนี้นะคะ อาจจะมียี่ห้ออื่นอย่างเช่น หัวกวาง เชอรี่ฟ้า แบบนี้เราก็ซื้อมาใช้แทนกันได้ค่ะ อันดับต่อมานะคะ คือแป้งขนมปังค่ะ ก็จะเป็น แป้งเซตนี้นะคะ แป้งขนมปังตรงนี้นะคะ จะมีปริมาณกลูเตนมากที่สุดเลยนะคะ เนื้อเขาก็จะหยาบที่สุดด้วยนะคะ เมื่อเทียบกับแป้งอื่นๆตรงนี้นะคะ แป้งสาลีชนิดนี้นะคะ เมื่อเขามีปริมาณกลูเตนที่มากเนี่ย เขาก็จะมีความ ยืดหยุ่น มีความเหนียวที่มากขึ้นนะคะ มันก็จะเกิดเป็นโครงสร้างของขนมปัง ทีนี้สิ่งที่ทำให้แป้งขนมปังขึ้นฟู ขีดเส้นใต้สองเส้นเลยนะคะ ใช้ยีสต์เท่านั้นนะคะ แป้งขนมปังใช้กับยีสต์เท่านั้นนะคะ ไม่ใช้กับผงฟูหรือเบกกิ้งโซดาเด็ดขาดเลยนะคะ ขีดเส้นใต้เลยนะ ทีนี้แป้งขนมปังนะคะ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าใช้ทำขนมปังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปังปอน ปังไส้ต่างๆนะคะ พวกนี้นะคะ ปังฝรั่งเศส ปังโลฟนะคะ ใช้แป้งขนมปังหมดเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าแป้งขนมปังเนี่ยเขาจะมีความหยาบมากกว่าแป้งสาลีชนิดอื่นๆ ทีนี้สีของแป้งขนมปังนะคะ เขาก็จะมีความแบบว่า เป็นสีออกครีมครีมนะคะ มากกว่าเมื่อเราเทียบกับแป้งอื่นๆนะคะ สีเขาจะเป็นแบบว่าจะเป็นครีมครีม ถ้าเราเทียบกับแป้งชนิดอื่นๆนะคะ ถ้าวางเทียบกันเนี่ยจะมองเห็นชัดเลยนะคะว่าแป้งขนมปังเนี่ยจะออกครีมครีมแล้วก็จะมีแบบ เม็ดที่แบบว่าหยาบๆ ถ้าแป้งอื่นๆเนี่ยเม็ดเขาจะละเอียดแล้วก็ขาวกว่านะคะ ทีนี้เวลาเราไปซื้อนะคะ แป้งขนมปังเนี่ย ถ้าในสูตรบอกว่าใช้แป้งตาหงขาวก็คือนี่นะคะ เขาจะเป็นรูปรูปหงนะ บางคนก็เรียกตาห่านนะ แต่ว่าที่ถุงนะคะ เขาจะเขียนว่าหงขาว เราก็จำนี่ตัวนี้ ถ้าบอกว่าใช้แป้งหงขาว แต่เวลาเราไปซื้อที่ร้านนะ ตามท้องถิ่นแต่ละคนไม่เหมือนกัน ร้านค้าไม่มีตาหงขาวใช้ยี่ห้ออะไรแทนได้บ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยแป้งขนมปังตาหงขาวมีมีแบบหาง่ายนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็มียี่ห้ออื่นๆค่ะ นอกจากตาหงขาวนะคะ ก็จะมีอย่างเช่นกำแพงเมืองจีนนะคะ นกอินทรีนะคะ ยี่ห้อใบไม้นะคะ นี่ก็เป็นยี่ห้อของแป้งขนมปังที่ โดยทั่วไปหาซื้อได้นะคะ อันดับสุดท้ายเลยนะคะ พูดปิดท้ายเลยก็ต้องพิเศษนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะคือแป้งสาลีชนิดพิเศษนะคะ แป้งสาลีชนิดพิเศษตรงนี้มีปริมาณกลูเตนที่น้อยนะคะ น้อยพอๆกันกับแป้งเค้กที่เราพูดไปนะคะ เขาจะมีความละเอียดมากๆ ทีนี้แป้งสาลีชนิดพิเศษเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะทำพวกขนมเป็นพวกซาลาเปา ขนมถ้วยฟูแบบนี้นะคะ ที่มันแบบ ใช้ความแบบนุ่มฟู ทีนี้นอกจากทำขนมที่พิมพ์พูดมาแล้ว บางครั้งเราก็จะเอาแป้งสาลีชนิดพิเศษตรงนี้ไปผสมกับแป้งอื่นๆนะคะ ที่เราพูดไปเพื่อให้ขนมมีความเบามากขึ้นอ่ะทีนี้เวลาเราไปซื้อค่ะ แป้งสาลีชนิดพิเศษตรงนี้ยี่ห้อที่แบบว่าหาซื้อได้แบบง่ายๆเลย ส่วนใหญ่พิมพ์ไปแทบทุกร้านต้องมีก็คือยี่ห้อนี้ค่ะ บัวแดงนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มียี่ห้อนี้นะคะ ก็จะมียี่ห้ออื่นๆ อย่างเช่น บัวหิมะนะคะ <laughs> ก็ยังไม่พ้นดอกบัวนะ บัวแดง บัวหิมะ แล้วก็กิเลนเหลืองนะคะ ที่ที่พิมพ์เห็นว่ามีขายนะคะ เป็นแป้งสาลีชนิดพิเศษนะคะ ถ้าใครฟังคลิปมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็สามารถแยกประเภทของแป้งสาลีได้แล้ว แล้วก็ทำให้เราเลือกซื้อแป้งได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเราเรียงนะคะจากที่แป้งที่มีปริมาณโปรตีนมากที่สุดเลยก็คือแป้งขนมปังนะคะ แป้งขนมปังมากที่สุดรองลงมาก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ จะอยู่ระดับกลางๆ แล้วก็อันดับต่อมาน้อยที่สุดเลยก็คือแป้งเค้กนะคะ แล้วก็ที่ใกล้เคียงกันก็คือแป้งสาลีชนิดพิเศษนะคะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าแป้งแต่ละชนิดใช้ทำอะไร แล้วก็เราก็รู้ด้วยอีกว่าแป้งแต่ละชนิดนะคะ มียี่ห้ออะไรบ้าง ทีนี้เวลาเราไปซื้อนะคะ ไม่มียี่ห้อนี้เราก็ใช้ยี่ห้ออื่นแทนได้นะคะอ่ะทั้งหมดนี้นะคะ พิมคิดว่าน่าจะครอบคลุมหมดแล้วนะคะ แต่ถ้าใครมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถทิ้งคำถามนะคะ ไว้ใต้คลิปได้เลย หรือว่าใครมีคำแนะนำดีๆนะคะ อยากแบ่งปันพิมพ์หรือว่าแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เหมือนกันนะคะ และในคลิปหน้านะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องอะไรกันอีกนะคะ เดี๋ยวฝากติดตามนะคะว่าเราจะมาเจอกันในคลิปหน้า เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรค่ะ
หากเพื่อนๆชอบขนมน่ารักน่ารักแล้วล่ะก็ฝากติดตามเพจ Bakery Homemade by Little Girl ไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Little Girl Studio ไว้ แล้วมาสนุกกับเรื่องราวดีๆในทุกๆคลิปของเรานะคะ กดติดตามได้เลยค่ะ